จะเพื่อนๆมากับจักรยานคือเก่าจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าย่ำน้ำปั่นน้ำ อ่าบ่กล้า <laughs> ปั่นจักรยานล่ะก็ถ่ายรูปน้ำจ้ะตรงนี้เป็นต้นเกาลักเนาะจ้ะ มีแสงแดดนิดนึงนะคะอากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วจ้ะไปจ้ะเพื่อนๆเกาลักเพิ่นยังบ่ทันได้อ่า สุกเต็มที่เนาะจ้ะเพื่อนๆเพิ่นยังบ่ทันร่วงลงมาเลยจ้ะ เดี๋ยวน้ำพาปั่นจักรยานแล้วก็ไปเลาะเบิ่งป่าเห็ดเนาะจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเปิดกล่องกับบรรยากาศป่าเด้อจ้ะเพื่อนๆ หนาวว่าหนามสิบ่เลาะอีกแล้วแต่ว่ากะ มื้อนี้อากาศดีจ้ะเพื่อนๆมีแสงแดดนิดนึงนะคะ ก็เลยมา ป่าตรงนี้ที่น้ำเคยมาเก็บเห็ดผึ่งเนาะจ้ะแล้วก็ หลังจากที่เห็ดผึ่งออกแล้วก็จะเป็นเห็ดผึ่งเนยนะคะเพื่อนๆน้ำแน่มากจ้ะ อือหือ เบิ่งจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นจะเห็นน้ำบ่จ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นจะเพื่อนๆดอกใหญ่น้ำนะคะ ดอกนี้หน่อยจะปล่อยไว้เนาะค่ะ เพิ่นจะเพื่อนๆ อืม มีลูกน้อยด้วยจ้ะ อือหือ ดอกอ่อนๆจากเพื่อนๆ เบิ่งความงามจากเพื่อนๆโอ้ย ช่วงที่เฮ็ดเพิง <laughs> เฮ็ดเพิงออกน้ำบ่อยากว่าวจ้ะ ว่าวมาเรากะ เสียดายนะคะแต่ว่ากะจักสิเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะปีหน้าเอาใหม่จ้ะ ปีหน้าเอาใหม่นะคะปีหน้าหาเก็บใหม่จ้ะ ดอกนี้น่าจะได้อยู่จ้ะเพื่อนๆ เลือกเอาจ้ะ เพื่อนค่ะ เพื่อนๆเขียนมาใต้คอมเมนต์ด้วยจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดชนิดนี้เพื่อนๆเอาไปเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ โดยส่วนตัวน้ำจ้ะเอาไปผัดด้วยจ้ะ ดอกนี้ใหญ่ ป้าดดอกนี้เพื่อนๆ นี่ค่ะ เพิ่นจะดอกหนึง อลังการมาก จะเพื่อนๆเก็บมาร่วมกันไว้จ้ะ โอ้ยนางกำลังโพจ้ะ ดอกตุ่มๆหน่อยๆจ้ะเพื่อนๆตุปุตุปิอยู่ เพิ่นจะดอกหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะพามาเอาสองดอกนี้ก่อนจ้ะ น้ำใส่ถุงมือแล้วน้ำพัฒนาจ้ะเพื่อนๆถนัดเก็บมือเปล่าจ้ะ แนมหาอีกก่อนจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ เป็นโดงเลยจ้ะ ปีนี้บ่ได้เก็บเห็ดผึ่งหวานจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ได้เก็บเห็ดผึ่งเนย ดอกงามๆจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆเก็บมาร่วมกันไว้จ้ะ โอ้ยนางกำลังโพจ้ะ ดอกตุ่มๆหน่อยๆจ้ะเพื่อนๆตุปุตุปิอยู่ เพิ่นจะดอกหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะพามาเอาสองดอกนี้ก่อนจ้ะ น้ำใส่ถุงมือแล้วน้ำพัฒนาจ้ะเพื่อนๆถนัดเก็บมือเปล่าจ้ะ แนมหาอีกก่อนจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งความงามจ้ะเพื่อนๆโอ้ย ช่วงที่เฮ็ดเพิง <laughs> เฮ็ดเพิงออกน้ำบ่อยากว่าวจ้ะ ว่าวมาเรากะ เสียดายนะคะแต่ว่ากะจักสิเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะปีหน้าเอาใหม่จ้ะ ปีหน้าเอาใหม่นะคะปีหน้าหาเก็บใหม่จ้ะ ดอกนี้น่าจะได้อยู่จ้ะเพื่อนๆ เลือกเอาจ้ะ เพื่อนค่ะ เพื่อนๆเขียนมาใต้คอมเมนต์ด้วยจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดชนิดนี้เพื่อนๆเอาไปเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ โดยส่วนตัวน้ำจ้ะเอาไปผัดด้วยจ้ะ ดอกนี้ใหญ่ ป้าดดอกนี้เพื่อนๆ นี่ค่ะ เพิ่นจะดอกนึง อลังการมาก ดอกเห็ดจ้ะเพื่อนๆเป็นตาอ่อนซ่อนจ้ะ ดอกใหญ่แห้งเห็ดผึ้งเนยก็ได้ มันจ้ะ แม่ลูกจ้ะ ดอกน้อยจ้ะเพื่อนๆขาเพิ่นน้อยจ้ะ <laughs> เก็บไปนำ ขำเจ้าของไปนำจ้ะ เลือกได้จ้ะเพื่อนๆนะ จ้ะ ยังมีอีกหลายจ้ะเพื่อนๆเต็มอยู่